อ้าวสวัสดีนะครับ แฟนเพจ Tatum Trader for Living เอ่อวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ การเทรดข่าว CAD แคนาดานะครับ ตอนนี้ ทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับ ข่าวจะมีทุ่มครึ่ง นะครับ ไม่เกินอีกหนึ่งนาที เรา ติดตามชมไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มองว่า ข่าวน่าจะออกมาไม่ดีนะครับ เราก็ buy ยู ซี ไป สองคู่นะครับ ยังไงลองตามสถานการณ์ดูครับ โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ถูกทางนะครับ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ข่าวออกมาแล้วนะครับ เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ปล่อยให้มันขึ้นไปนะครับ ที พี อีกนิดเดียวครับ ครับ ตอนนี้เรา กำไรเข้าสู่หลักพันดอลลาร์แล้วนะครับ กำไรหลักพันดอลลาร์แล้วนะครับ นะครับ เราจะปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วนะครับ ว่าพอใจก็ ก็ปิดได้เลยนะครับ พอใจก็ปิดได้เลยนะครับ นะ พอใจก็ปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ อ่าขึ้นไปเลยนะครับ ไปที่ พันสองร้อยนะครับ พันสองร้อย นะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวผม ขอปิดเลยแล้วกันนะครับ ก็ โชคดีมีชัยทุกท่านครับสำหรับวัน ศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ไปแล้วครับ อ่าในห้องในห้องนี่อ่าไอ้นี่กันใหญ่เลยนะครับ ในห้องนี่ ได้เงินกันใหญ่เลยนะครับ